สวัสดีครับ วันนี้ ผมนายณัฐวุฒิยงลำจะมาทดสอบความคล่องแคล่วว่องไวโดยใช้ การทดสอบโดยใช้ V-test นะครับ ดูนะครับ ผมจะสาธิตตัวอย่างให้ดูอันดับแรกเราจะวิ่งขึ้นไป ถอยหลังกลับ และขึ้น ถอยหลังกลับ นี่คือตัวอย่างนะครับ การทดสอบที่ V-test เนี่ยเป็นการวัดว่า เรามีความคล่องแคล่วว่องไวมากแค่ไหนครับ โดยเราจะทำสองรอบ รอบแรกจับเวลาครับ รอบสองก็จับเวลาเหมือนกันครับ เอารอบที่ดีที่สุดครับ เรามาเริ่มทำกันเลยครับ รอบสองครับ ขอบคุณครับ